หลายปี ถึงน้องบ่ตี มาลองคบกันได้บ่ เอื้อยโลดละ อย่าฟ้าวว่าเขา เงินในกระเป๋าเด้อซื้อเหล้าให้กิน เธอมันรักจังเธอ แต่คนนี้จะทำไว้ ไม่อยากให้ใครได้พบเธอ ส่งยังไม่ แซ่ยังไม่ ถ้าไม่รักกับผู้ชายแบดบอย ส่งยังไม่ แซ่ยังไม่ เธอไม่รักเธอคงต้องไป หาพ่อหนู บาย บาย ส่งยังแบด แซ่ยังบอย ใส่ใจลงมุดบอย นี่ ส่งยังแบด แซ่ยังบอย เธอไม่รักคงต้องไป บาย ถามขนม บาย บาย
ว้าว รอด้วย พี่กลัว มารับหน่อยสิ ชนะความกลัว หนึ่ง สอง สาม ตากล้องฝากหน่อย
สูงมาก สูงสุดๆ เลยนะ
แป๊บนึง ไปวางแป๊บนึง
สูงมากเลยตากล้อง สูงมาก พี่กลัวปะเนี่ย
กลัวอยู่ แต่พี่อยากชนะใจ
แต่หนูไม่กลัว กลัวจ้า แต่หนู พี่กลัวทำไม เย้ โอ้ยอย่าจับหนูดิ เย้หนูชนะความกลัวตัวเอง จะไปก็ลง โอ้ยอันนี้ ไม่ต้องมีเกมอันนู้น อันไหนกว่าอันนู้นเอามันแข็ง
สู่การแข่งขันนะครับว่ายน้ำรังสิตแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 14 นะครับณสระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยรังสิตระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 ตุลาคม 2516 ครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยสุขสุวรรณผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตขึ้นกล่าวเปิดงานในเวลานี้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นทุกปี นะครับ ให้น้องๆได้มีกิจกรรมกันแล้วก็ออกกำลังกายกัน ที่นี่นะครับมีทุนการศึกษาให้ด้วย ในอนาคตถ้าน้องๆโตขึ้นจบม.6 สนใจเรียนที่ม.รังสิต เรามีทุนให้นะครับ
บรรยากาศในงาน มีร้านของเล่นด้วยค่ะกำลังจะไปรายงานตัวค่ะ รับรองเลยสมาคมว่ายน้ำเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะพ่อ ตกแล้วเหรอ จะป่วยไหมเนี่ย
กนก อาภา หาพี่ผู้ชายเลย นี่แหละครับ
ก่อนค่ะ
มีว่า กินน้ำไหม
พี่ปฏิเสื้อเหรอ
กินน้ำเปล่า ไม่กินแล้วนะ
ที่สามกนกนภาอนุบาลหลัง ลูกที่สี่ชยานภัทรชูสวิมคลับ ลูกที่ห้ากุศราชูสวิมคลับ ลูกที่หกนนทวินเฟิร์สสวิมทีมและลูกที่เจ็ดอภิสดานานาชาติตากสินระยอง รางวัลที่108 ชุดที่ 26 ลูกที่ 1 ประภาวรินทร์ อัมพทิพย์ ลูก 2 พันชิตาเอลล่าสวิม ลูกที่ 3 ชยาภาชูสวิมคลับ ลูกที่ 4 พระนัญชาชนที ลูกที่ 5 พัฒนา SK สวิม ลูกที่ 6 กนกทิพย์ชูสวิมคลับ และลูกที่ 7 การิน SK สวิม รายการที่ 205 ชุดที่ 27 ลูกที่ 2 ที่ติรักษ์รุ่งเรืองวิทยา ลูกที่ 8 นภัสชูสวิมคลับ ลูกที่ 5 กุลิศลาชูสวิมคลับ ลูกที่ 6 นันนพินเฟิร์สสวิมทีม และลูกที่ 7 พัสรัน SK สวิม
วิวาเร่งอีกวิวาเร่งอีก เร่งขึ้นเร่งขึ้นอีก
เดินไปมือกัน
เหยียดปลายเท้าเหยียดปลายเท้า เร่งอีก
ชาติจากสิงห์ระยองลูกที่ 3 กนกนภาอนุบาลหลังรักลูกที่ 4ชยานภัสชูสวิมคลับลูกที่ 5 กุลิศลาชูสวิมคลับลูกที่ 6 สุจินนท์เนล่าสวิมและลูกที่ 7 นันนพินเฟิร์สสวิมทีม
แม่พาไปตรงไหนแล้ว
รายการที่ 211 ชุดที่ 28 ลูกที่ 2 กนกทิพย์ชูสวิมคลับลูกที่ 3 เชญพัฒน์มหาวิทยาลัยรังสิตลูกที่ 4 พัฒกา SK สวิมลูกที่ 5 พัทลินมหาวิทยาลัยรังสิตลูกที่ 6 ประภาวรินทร์อารัคิตและลูกที่ 7 วรรณสิริฟรีไ
จบการแข่งขันแล้วค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ อันดับหญิง
พ่อหายไปไหน วันนี้น่าจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย
ไม่เป็นไรเลยลูกได้เวลา ได้ประสบการณ์ ได้เวลาเอาใหม่ปีหน้าเราจะมาเอาอะไรปีหน้าเราจะมาเอาถ้วยเอาเหรียญใช่ไหมเราคุยกัน
ปีนี้เราเอาเวลาค่ะ
เออปีที่แล้วเราว่าไม่ถึงซะด้วยซ้ำ
ใช่ เพราะว่าจุกกินจุกเกินไปปีที่เราว่าแค่สองไทยบรรยากาศในงาน
แล้วก็เราว่าไม่ได้
กลุ่มชาร์จ
ขอให้นักกีฬานะครับ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ